สวัสดีครับ วันนี้ Thisisgame Tech จะมาพูดถึงไมโครโฟนสำหรับ gaming โดยเฉพาะ หนึ่ง ตัวกันนะครับ จากค่าย HyperX ในรุ่น QuadCast กันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ จุดเด่นของมันเลยคือสามารถปรับโหมดการรับเสียงรอบข้างเนี่ยได้ทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกันเลย แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยน volume ในตัวได้ คือคุณอยากได้เสียงดังภายในห้องก็สามารถทำได้เสียงเบาภายในห้องก็สามารถทำได้เช่นกันครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ ที่สายเกมเมอร์น่าจะชอบเลยก็คือ เห็นปะมันจะมีไฟสีแดงมาให้เราด้วย ซึ่งถ้าเกิดเราเปิดมันจะเป็นแดง แต่ถ้าเกิดเราปิดไมค์เนี่ยแค่แตะด้านบนนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเลย แตะลงไป เท่านี้ก็จะเป็นการปิดไมโครโฟนของเราแล้ว แล้วถ้าเกิดเราอยากเปิดเราก็เพียงแค่แตะ เราก็สามารถเปิดใช้งานไมโครโฟนของเราได้เลย แล้วส่วนด้านล่างของตัว HyperX QuadCast นะครับ ก็จะมีการปรับ volume ด้านล่างได้นะครับ สามารถปรับสูงปรับต่ำตามที่เราต้องการเวลาขณะที่เราเล่นได้ ข้อดีของมันเนี่ย เวลาเราเล่นเกมเรา live stream อยู่ใช่ไหม แล้วเราอยากจะเบาเสียงเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งกดที่ตรงคีย์บอร์ด อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถมาหมุนตรง controller ของตัวไมค์ได้เลย มันก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความสะดวกมากๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่หาไมโครโฟนไปใช้งานในหลายวิธีเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เพราะว่ามันมีโหมดการรับเสียงให้เราทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกัน เรามาเริ่มกันที่โหมดแรก Stereo นะครับ อันนี้เราเปิด Stereo ไว้อยู่ คืออัดตั้งแต่ตอนเราถ่ายคลิปตั้งแต่ต้นแล้ว สำหรับโหมดที่สองนะครับ Omnidirection เนี่ยก็คือเป็นการรับเสียงรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศาของตัวไมโครโฟนเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ด้านนี้ หรือว่าอยู่ด้านนี้ หรือว่าอยู่ด้านหลังตรงเนี้ย คือทุกมุมได้ยินทั้งหมด โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าคนภายในห้องหรือว่าที่ประชุมหรือว่า the gang ของเราเวลา live stream เสียงมันจะเข้าไม่ครบนะครับ อันเนี้ย Omnidirection คือเข้าครบแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าเสียงมันจะไม่ได้ยินนะครับ ต่อมาโหมดที่สามเนี่ยเขาเรียกว่า Cardioid นะครับ อันต่อมาหมุนตรงนี้เหมือนเดิม ปึ๊บ อ่ะสำหรับโหมดที่สามอันนี้นะครับ จะเป็นโหมดที่รับเสียงเฉพาะด้านหน้าด้านเดียว คืออันเนี้ยเวลาที่เราเล่นเกมอยู่ใช่ไหมเราวางไมโครโฟนไว้ที่ด้านหน้า เสียงก็จะรับที่ด้านหน้า แล้วสมมติว่าโน้ตบุ๊กเราอยู่ด้านหลังเนี่ย เราพิมพ์ไป เสียงมันก็จะเข้าได้น้อยกว่าปกติ คือมันก็ช่วยตัดเสียงรบกวนได้ดีในระดับหนึ่ง คือเสียงด้านหน้าเนี่ยก็จะเบาหน่อย อ่ะสำหรับโหมดสุดท้ายนะครับ เขาเรียกว่า bidirectional นะครับ โหมดเนี้ยมันจะเหมาะสำหรับ การคุยพอดแคสต์เลย คือคุณอยู่ฝั่งซ้าย หรือว่าจะไปอยู่ฝั่งขวาอะไรทำนองเนี้ย คือเสียงก็จะเข้าครบทุกด้านเลย โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าคนที่เรียกมาพูดในวันนี้เสียงของเขาจะได้ยินไม่ชัด คือจะได้ยินชัดทั้งด้านนู้นแล้วก็ด้านนี้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทำออกมาได้ดีมากๆสำหรับเจ้า HyperX QuadCast เดี๋ยวเรามาดูการปรับเพิ่มลดเสียงกัน อันนี้คือผมปรับแบบเป็นเสียงเต็มเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆลดดูกัน ตอนนี้คือผมกำลังค่อยๆลดเสียงของเจ้าตัวไมโครโฟน QuadCast อยู่นะครับป่ะ อันนี้คือลดสุดแล้ว เมื่อกี้เราลดสุดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่ม เพิ่มจนสุด อ่ะ คุณเห็นความต่างของการเพิ่มลดเสียงผ่านตัวไมโครโฟนไหม คือมันเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำออกมาได้ดีนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเล่นเกมเราอยากลดเสียงไมค์ก็มาปรับตรงนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับตรงรีโมท หรือว่ายุ่งกับปุ่มคีย์บอร์ดที่คอมว่าเราต้องกดลดเสียงเนาะ ซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์สำหรับคนเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ไปเล่นเกมเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็สามารถเอาไปใช้เป็นอัดเสียงแบบโปรโปรได้ แต่ว่าพอร์ตของเจ้าตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี นะครับ ไม่สามารถเสียบกับกล้องได้ โอเค สำหรับเจ้า QuadCast ตัวนี้เสียงมันถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนคุยกันได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ Thisisgame ของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ